รู้ไหมว่าพระราชาในเรื่อง Bon Appetit Your Majesty รับบทโดยอีแชมิน จริงๆ แล้วเขามีตัวตนอยู่ในประวัติศาสตร์จริงด้วยนะ เขามีชื่อว่ายอนซันกุล เป็นพระราชาองค์ที่ 10 ของราชวงศ์โชซอน ราชวงศ์สุดท้ายก่อนกลายเป็นเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ในปัจจุบัน เขาได้ขึ้นชื่อว่าเป็นพระราชาทรราชที่สุดคนหนึ่งของราชวงศ์โชซอนเลยทีเดียว แรกเริ่มเดิมทีเขาเกิดมาเป็นลูกชายคนโตของพระเจ้าซองจง พระราชาคนที่ 9 ของราชวงศ์โชซอน กับพระมเหสียุน ซึ่งนอกจากจะเป็นลูกชายคนโตแล้วยังเกิดกับพระมเหสี มงจึงลงกลายเป็นรัชทายาทในทันที แต่ต่อมาไม่นานแม่ของเขาพระมเหสียุนได้มีการทะเลาะเบาะแว้งกับพระสนม จนกระทั่งทะเลาะกับพระเจ้าซองจง จนพระเจ้าซองจงมีใบหน้าเป็นรอยขีดข่วน นั่นจึงเป็นสาเหตุทำให้พระนางถูกปลดลง และถูกประทานยาพิษในที่สุด สิ่งนี้จึงทำให้พระเจ้ายอนซันขาดความอบอุ่นจากแม่ตั้งแต่เด็กๆ ถึงแม้ว่าพระมเหสีคนใหม่ของพระเจ้าซองจงจะเลี้ยงดูพระองค์มาอย่างดีก็ตาม และยิ่งไปกว่านั้น พระมเหสีองค์ใหม่นี้ก็ดันเกิดมีลูกชาย กลายเป็นน้องชายต่างมารดาของพระองค์ทำให้ตำแหน่งรัชทายาทของพระองค์นั้นไม่มั่นคงอีกต่อไป แต่ต่อมาเมื่อพระเจ้าซองจงสวรรคตลง พระเจ้ายอนซันจึงได้ขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่ 10 ของราชวงศ์โชซอน และพระองค์จะต้องจัดทำบันทึกประวัติศาสตร์ราชวงศ์ให้กับพระบิดาของพระองค์ พระองค์จึงได้เห็นบันทึกข้อความที่มีนักปราชญ์กลุ่มซาริมกล่าวว่าร้ายบรรพบุรุษของพระองค์นั่นคือพระเจ้าเซโจ ว่ามีการกระทำที่เหี้ยมโหดผิดจารีตประเพณีของขงจื้อพระองค์จึงทรงโกรธอย่างเป็นฟืนเป็นไฟ และสิ่งนี้ทำให้ขุนนางฝั่งตรงข้ามกับกลุ่มซาริมคือขุนนางฝั่งฮันกูได้ใช้สาเหตุนี้ในการกำจัดขุนนางฝั่งตรงข้าม เรียกเหตุการณ์นี้ว่ามูโอซาฮวาหรือการปราบปรามนักปราชญ์กลุ่มซาริมครั้งที่ 1 เหตุการณ์นี้มีนักปราชญ์ที่ถูกลงโทษโดยการประหารชีวิตรวมถึงปลดออกจากตำแหน่งในประเทศไปยังที่ห่างไกลกว่า 50 คน หลังจากเหตุการณ์นี้ทำให้พระองค์ทรงปกครองบ้านเมืองอย่างเผด็จการมากขึ้น พระองค์ทรงให้มีการคัดเลือกผู้หญิงจากทั่วทั้งราชอาณาจักรเข้ามาเป็นกีแซงหรือนางบำเรอของพระองค์ในพระราชวัง ต่อมาอีกไม่นานก็เกิดเหตุการณ์สังหารหมู่ที่โหดเหี้ยมกว่าครั้งแรกเป็นอย่างมาก โดยมีขุนนางกลุ่มฮันกูที่เป็นคนสนิทของพระเจ้ายอนซันได้เพชรทูลพระองค์ในเรื่องการตายของพระมารดาว่าพระนางถูกใส่ร้ายจนถึงแก่ความตาย พระองค์ทรงกริ้วอย่างบ้าคลั่ง ทรงรับสั่งให้จับตัวผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของพระมารดาของพระองค์รวมไปถึงอดีตพระสนมของพ่อของพระองค์และย่าของพระองค์อีกด้วย พระองค์ทรงสั่งประหารพระสนมสองคนนั้น ที่เชื่อว่าใส่ร้ายพระมารดาของพระองค์และนำเนื้อของพระนางทั้งสองไปทำของดองเค็ม ยิ่งไปกว่านั้น พระองค์ทรงจัดการรับสั่งให้ลงโทษผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ซึ่งส่วนใหญ่เป็นขุนนางกลุ่มซาริมไม่น้อยกว่า 200 คน ถูกประหารชีวิตปลดออกจากตำแหน่งและเนรเทศไปยังที่ห่างไกล เหตุการณ์นี้จึงเรียกว่ากับจาซาวา หรือการสังหารหมู่นักปราชญ์กลุ่มซาริมครั้งที่ 2 เนื่องจากความบ้าคลั่งและการปกครองอย่างโหดเหี้ยมรวมไปถึงการใช้จ่ายเงินอย่างฟุ่มเฟือยของพระเจ้ายอนซันกุลที่ทรงเรียกผู้หญิงทั่วราชอาณาจักรมาให้เป็นนางรำและจัดงานเลี้ยงทุกวี่ทุกวัน เหล่าขุนนางจึงทนไม่ได้อีกต่อไป เหล่าขุนนางกลุ่มฮันกูจึงได้ทำการตกลงกันที่จะรัฐประหารยึดอำนาจจากพระองค์โค่นพระองค์ลงจากราชบัลลังก์และเนรเทศไปยังเกาะคังฮวา เป็นการจบยุคการปกครองอันโหดเหี้ยมของพระองค์ในที่สุด